ก็เก็บคืนนะฮะไปดึงของเขาแล้วไม่เก็บคืนให้เขาด่านะฮะบางท่านไปดูรถบ้านไปดูที่อื่นอย่างเงี้ยไม่เก็บเลยเสียหายกันอีกนะครับ ดูหนึ่งรอบนะครับนี่ฮะ รอยสปอร์ต ค่อยงัดนะฮะรอยสปอร์ตนะฮะดูให้ครบนะฮะไม่ยากนะครับดูรถไม่ยากอย่ากังวลนะครับซื้อรถมือสองอย่ากังวลนะครับสวัสดีครับวันนี้พบกับเราโตโยต้าชัวร์ดีเยี่ยมอุบลราชธานีอีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมก็จะมีสาระดีๆมาฝาก เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมของเรานะครับผมเหมือนเดิมนะครับจะเป็นสาระเกี่ยวกับการดูรถเบื้องต้นนะครับเน้นย้ำนะครับนะฮะเวลาเราจะดูรถใช้แล้วหรือว่ารถมือสองนะครับสักคันเนี่ยบางท่านเนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับเอ๊ะไม่แน่ใจว่ารถจะได้มาตรฐานไหมรถจะเกิดอุบัติเหตุมาไหมวิธีการดูดูแบบไหนนะครับบางท่านถึงขั้นต้องจ้างช่างหรือจ้างคนอื่นมาดูนะฮะจริงๆแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนการดูเบื้องต้นนะครับผมเชื่อเลยครับว่ามันใช้การได้จริงนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับเริ่มต้นนะครับผมผมก็จะพาดูรูปทรงของรถนะครับดูความลาดเอียงของรถนะฮะแล้วก็ช่องไฟของฝากระโปรงหน้านะครับเบื้องต้นนะครับนะฮะช่องไฟของนี้นะฮะระหว่างช่องนะผมจะพาดูง่ายๆนะครับเราจะพากันดูง่ายๆเลยวันนี้นะฮะอย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียสในการซื้อรถเนี่ยบางท่านเนี่ยคิดมากจนแบบไม่ได้รถขับสักทีนะครับอย่าไปดูอะไรมันนั่นเลยนะเดี๋ยวผมพาดูเบื้องต้นนะครับเดินมาหนึ่งรอบครับผมเราจะดูแค่หนึ่งรอบของรถนะครับภายในครับนะฮะเรามาดูภายในก่อนนะครับค่อยๆดึงนะครับบางท่านเนี่ยดึงจนขาดนะฮะดึงไม่เป็นไปดึงค่อยๆงัดลงมานะฮะงัดออกมารอยสปอร์ตนะครับตรงนี้เขาเรียกว่ารอยสปอร์ตนะฮะดึงไหมฮะรอยสปอร์ตจากโรงงานเขาก็จะสวยแบบนี้นะครับไม่เรียบนะครับ เราดูแป๊บเดียวรอยสปอร์ตสวยก็เก็บคืนนะฮะไปดึงของเขาแล้วไม่เก็บคืนให้เขาด่านะฮะบางท่านไปดูรถบ้านไปดูที่อื่นอย่างเงี้ยไม่เก็บเลยเสียหายกันอีกนะครับดูหนึ่งรอบนะครับนี่ฮะ รอยสปอร์ต ค่อยงัดนะฮะรอยสปอร์ตนะฮะดูให้ครบนะฮะไม่ยากนะครับดูรถไม่ยากอย่ากังวลนะครับซื้อรถมือสองอย่ากังวลนะครับบางท่านนี่กังวลนะฮะเราจะดูโครงสร้างเป็นหลักนะฮะการดูรถเนี่ยเราจะดูโครงสร้างเป็นหลักนะ ด้านข้างมีรอยพับชัดเจนไม่เจียเรียบนะครับไม่มีการเจียเรียบนะครับเป็นรอยพับของนะฮะจากโรงงานมีรอยสปอร์ตเหมือนเดิมนะฮะน็อตไม่ขยับน็อตไม่ขยับทั้งสองฝั่งนะฮะต้องเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะฮะ sealer นะเอามือจิกแล้วนุ่มนะฮะกล่องสุ่มได้ไหมครับนี่ฮะรอยจิกเป็นรอยเล็บสวยๆนะครับหากแข็งๆเนี่ยมีการปั้นใหม่นะไม่ใช่นะฮะอาจจะเคยอุบิเหตุหรืออุบัติเหตุมานะครับผมนะเบื้องต้นไม่มีอะไรเห็นไหมเดินดูหนึ่งรอบนะฮะสวยงามนะครับ ขาก็ดูนะอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมดูนะฮะรอยสปอร์ตนะครับผมนะฮะน็อตเดินดูหนึ่งรอบนะฮะอันนี้เราครึ่งรอบไปนะครับเหมือนเดิมครับจะดูดูเหมือนฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะ sealer ตรงแผงประตูนะฮะ sealer ของเขาเหมือนกันนิ่มสวยนะครับรอยสปอร์ต เดินดูเพจนะฮะบางรุ่นเขาก็จะมีเพจบางรุ่นจะมีเพจนะเพจเขาจะติดแน่นนะครับผมหากเพจแปลกๆเนี่ยก็คือผิดปกตินะฮะอาจจะลอกได้อย่างเงี้ยแกะไม่ได้นะครับอย่าไปแกะนะครับหัวน็อตนะฮะสวยโครงสร้างภายในรถต้องไม่เหม็นนะครับหากรถมันเหม็นก็คือรถมันจอดนะจอดอยู่ในอู่ก็จะมีกลิ่นอับรถน้ำท่วมเนี่ยยังไงก็มีกลิ่นอับนะฮะมันรู้สึกมันเหมือนบ้านนะครับบ้านเราที่มีคนดูแลมันก็หอมนะครับบ้านที่ไม่มีใครดูแลมันก็มีสกปรกอย่างเงี้ยฮะแบบนี้ครับนะฮะก็จะมีกลิ่นของเขาอยู่นะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมก็คือด้านหน้านะครับรถเนี่ยมักจะเกิดอุบัติเหตุก็คือด้านหน้าและด้านหลังนะครับด้านหน้าและด้านหลังเราก็มาดูจุดเริ่มต้นอีกก็คือน็อตน็อตทั้งสองข้างนะครับผมน็อตแก้มอันนี้คือเรียกว่าน็อตแก้มนะฮะอ่าน็อตนี้ก็คือพื้นฐานบางท่านบอกว่าโอ้ยรถน็อตขยับอุบัติเหตุมาแน่นอนครับไม่ครับบางท่านเนี่ยใช้รถไปแล้วรถมีริ้วรอยนะอาจจะบุบนิดหน่อยอาจจะมีลักยิ้มหรืออาจจะเป็นริ้วรอยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีประกันประกันใกล้จะหมดส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะขอเคลมประกันโดยการเปลี่ยนนะครับส่วนใหญ่ท่านทุกท่านเนี่ยจะแจ้งประกันเลยว่าขอเปลี่ยนนะฮะตัวนี้อยากได้ของใหม่มันก็จะคือมันก็จะกลายเป็น part อะไหล่นะครับคำว่า part อะไหล่ก็คือจะเป็นอะไหล่ฮะไม่ใช่เดิมมาจากโรงงานนี่คือน็อตขยับเราควรจะดูเนี่ยฮะพวกรอยสปอร์ตนะฮะจุดเชื่อมต่างๆนี่คือโครงสร้างนะฮะอันนี้คือโครงสร้างนะฮะพวกนี้สำคัญ หากชนมาถึงโครงสร้างเนี่ยแสดงว่าชัสซีของเราต้องมีอุบัติเหตุเข้าถึงนะฮะหลายๆส่วนของโครงสร้างนะครับคือเข้าลึกนะฮะคืออุบัติเหตุเยอะหน่อยนะฮะก็จะเข้ามาถึงระดับนี้เลยนะฮะตัวนี้สำคัญคือโครงสร้างนะฮะในการซื้อรถมือสองเนี่ยผมอยากให้เราเน้นย้ำไปดูที่โครงสร้างของรถเป็นหลักนะฮะก็คือเหมือนที่ผมบอกน็อตนะครับรอยสปอร์ตต่างๆรอยสปอร์ตนะฮะดูแบบไหนจะต้องเป็นรอยแบบนี้นะครับอ่ะดูง่ายๆนะฮะรอยสปอร์ตดูง่ายๆนะครับเนี่ย sealer นะฮะคือ basic การดูรถง่ายๆนะครับที่ทำให้เราเนี่ยรู้สภาพรถเบื้องต้น โดยที่ไม่ต้องไปจ้างใครนะครับหรือว่าไปเสียเวลากับส่วนอื่นนะครับอันนี้ก็คือวิธีการดูรถง่ายๆนะครับสำหรับที่หลายๆท่านนะครับอาจจะกังวล หรือดูแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมและมีความกังวลนะครับสามารถมาซื้อรถกับเราที่นี่ได้นะครับ Toyota ชัวร์ดีเยี่ยมอุบลราชธานีนะครับเพราะว่ารถของเราเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ inspector ดูทุกคันนะครับผมตรวจสอบทุกคันนะฮะทำให้ท่านมั่นใจได้นะครับไม่ต้องไปจ้างคนอื่นมาดูหรอกนะครับผมหรือว่ากังวลนะครับผมนะฮะที่นี่เรา warranty รถของเราอยู่แล้วนะครับ เจ๊ง สุดท้ายนี้นะครับหากลูกค้าต้องการรถใช้แล้วคุณภาพดีนะครับอย่าลืมเรานะครับผม Toyota ชัวร์ดีเยี่ยมอุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ